Ranger Sport พร้อมชุดแต่งออฟโรดมีชุดแต่งอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ กันชนด้านหน้าค่ะเราเปลี่ยนนะคะ เป็นกันชน Hamer ให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กหล่อเท่ดุดันมากๆเลยนะคะ รวมมาถึงตัวกระจังหน้าค่ะ น้องเปลี่ยนไปให้นะคะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ FORD ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม จุดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านบนค่ะคำว่า Ranger ตัวนี้เราติดเพิ่มเติมไปให้นะคะ สกู๊ปด้านหน้าค่ะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ รูปม้าแบบนี้สีดำตัดด้วยสีดำเงาแบบสีดำด้านตัดด้วยสีดำเงานะคะ เพิ่มความดุดันมากๆเลยนะคะ Ranger Sport นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านหน้า น้องใส่เป็นที่ครอบไฟด้านหน้าให้ด้วยนะคะ มาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ
เรามาดู
คิ้วซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคะ มาดูค่ะในส่วนของแม็กยางนะคะ เดิมๆตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้น้องเปลี่ยนไปให้นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ แบบยางออฟโรดนั่นเองนะคะ คันนี้ค่ะยก สอง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับปีกนกปรับองศาให้ด้วยนะคะ เราใส่เป็นของโยงให้นะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนโช้คให้ด้วยนะคะ เป็นโช้ค Profender sub tank ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยนะคะ ด้านบนค่ะน้องใส่เป็นไฟแก๊ปให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สี่ดวงแบบนี้เลย รวมมาถึงตัวราวหลังคานะคะ ติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะเราใส่เป็นกันชนเหล็กเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่เป็นของ Hamer ให้นะคะ ทนทานแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะน้องก็ติดเป็น roll bar ของ Outlander ไปให้นะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟถอยและก็ไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ ตัวนี้หล่อมากเลย ตัวนี้ติดเพิ่มเติมไปให้นะคะ ครอบฝาท้าย FORD ค่ะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำให้แบบนี้เลยนะคะ อักษรคำว่า Ranger ค่ะ ตัวนี้ติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคะ มาชมในส่วนของตัวกันชนนะคะ น้องใส่เป็นของ Outlander มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงให้ด้วยค่ะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ แต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับ Ranger Sport แต่งสไตล์ออฟโรดนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะ สนใจสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ